แต่อย่าลืมนะว่าเรา ของพวกเรา ก็ แบบไหนคะเพื่อนๆ การให้กำลังใจครีเอเตอร์ทั่วโลก นะคะเพื่อนๆนะ เราผ่านการตั้งค่า ผ่านการสร้างรายได้ทุกจุดประสงค์เดียวกันคือสร้างรายได้ อันดับแรกเราก็ต้องไปตีโจทย์คำว่า Creator ซะก่อนว่า แปลว่าอะไร นั่นเพื่อน การทำงานที่ ความคิดของเรานะคะนี่แหละค่ะแต่ละงานแต่ละชิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ แต่ แต่อย่าลืมนะว่าเรา เราผ่านการตั้งค่า ผ่านการสร้างรายได้ทุก เราดูให้เขา เขาอันดับแรกเราก็ต้องไปตีโจทย์คำว่า Creator ซะก่อนว่า แปลว่าอะไร นั่นเพื่อน การทำงานอันดับแรกเราก็ต้องไปตีโจทย์คำว่า Creator ซะก่อนว่า แปลว่าอะไร นั่นเพื่อน การทำงานก็สามารถ สร้างให้เขาได้หยิบยื่นให้เขาได้ อืม สร้างรายได้จากการ ดูคลิปรับโฆษณาให้เพื่อน ไฟก็เป็น Creators ผู้สูงวัย นะคะ ทำคลิปเกี่ยวกับ ท้องไร่ท้องนาธรรมชาติได้ เราผ่านการตั้งค่า ผ่านการสร้างรายได้ทุก ว่าเราเป็นเพื่อนกันทั่วโลก ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ก็เป็นคลิปจิบก็ก็สามารถ สร้างให้เขาได้หยิบยื่นให้เขาได้ อืม นะคะเพื่อนๆนะ นี่ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรา ดูคลิปที่ ความคิดของเรานะคะนี่แหละค่ะแต่ละงานแต่ละชิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ แต่ แต่อย่าลืมนะว่าเรา นะคะเพื่อนๆแต่ละคน มีแนวทางหรือการทำงาน แตกต่างกันไปอยู่อันดับแรกเราก็ต้องไปตีโจทย์คำว่า Creator ซะก่อนว่า แปลว่าอะไร นะเพื่อน การทำงานของเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นใครแล้ว แต่อย่าลืมนะว่าเรา สวัสดีค่ะ มาค่ะ เช้าเช้าเราก็มาจิบกาแฟ ทำคลิป แบบไหนคะเพื่อนๆ การให้กำลังใจครีเอเตอร์ทั่วโลก นะคะเพื่อนๆนะ ให้กำลังใจชาวครีเอเตอร์อย่าท้อนะคะเพื่อนๆทำมาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆอย่างมีความสุขเอาชีวิตประจำวันแฟ ชี้แนะแนวทางแล้วก็ กลับมาดูของเราเพื่อเป็นการตอบแทนนี่คือคำว่า ปฏิสัมพันธ์นั่นเองแล้วก็สามารถ สร้างให้เขาได้หยิบยื่นให้เขาได้ อืม จุดประสงค์เดียวกันคือสร้างรายได้ ให้กำลังใจชาวครีเอเตอร์อย่าท้อนะคะเพื่อนๆทำมาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆอย่างมีความสุขเอาชีวิตประจำวัน มีทุกอย่างในตัวคนเดียวคือเราครีเอเตอร์ นะคะเพื่อนเหมือนยายไฝ จุดประสงค์เดียวกันคือสร้างรายได้ ให้กำลังใจชาวครีเอเตอร์อย่าท้อนะคะเพื่อนๆทำมาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆอย่างมีความสุขเอาชีวิตประจำวัน ออกมาทำคอนเทนต์ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ สวัสดีค่ะ เราดูให้เขา เขา ให้กำลังใจชาวครีเอเตอร์อย่าท้อนะคะเพื่อนๆทำมาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆอย่างมีความสุขเอาชีวิตประจำวัน กลับมาดูของเราเพื่อเป็นการตอบแทนนี่คือคำว่า ปฏิสัมพันธ์นั่นเอง ให้กำลังใจครีเอเตอร์ทั่วโลก นะคะเพื่อนๆนะ นี่ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรา ดูคลิปสวัสดีค่ะ มาค่ะ เช้าเช้าเราก็มาจิบกาแฟ ทำคลิปไปก็เป็น creator ผู้สูงวัย นะคะ ทำคลิปเกี่ยวกับ ท้องไร่ท้องนาธรรมชาติ ที่ ความคิดของเรานะคะนี่แหละค่ะแต่ละงานแต่ละชิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ แต่ ไฟก็เป็น creator ผู้สูงวัย นะคะ ทำคลิปเกี่ยวกับ ท้องไร่ท้องนาธรรมชาติ แบบไหนคะเพื่อนๆ การให้กำลังใจ creator ทั่วโลก นะคะเพื่อนๆนะรับโฆษณาให้เพื่อนได้เยอะเท่าไหร่ รายได้เราก็จะเดินหน้าได้ดี นะคะเพื่อนๆนะ นะคะเพื่อนๆนะ นี่ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรา ดูคลิปได้ เราผ่านการตั้งค่า ผ่านการสร้างรายได้ทุกสร้างรายได้จากการ ดูคลิปรับโฆษณาให้เพื่อน จุดมาแล้ว ทีนี้ก็เป็นเรื่องของการ สร้างงาน รับโฆษณาให้เพื่อนได้เยอะเท่าไหร่ รายได้เราก็จะเดินหน้าได้ดี นะคะเพื่อนนะ สร้างรายได้จากการ ดูคลิปรับโฆษณาให้เพื่อน แบบไหนคะเพื่อนๆ การให้กำลังใจครีเอเตอร์ทั่วโลก นะคะเพื่อนๆนะรับโฆษณาให้เพื่อนได้เยอะเท่าไหร่ รายได้เราก็จะเดินหน้าได้ดี นะคะเพื่อนๆนะ รับโฆษณาให้เพื่อนได้เยอะเท่าไหร่ รายได้เราก็จะเดินหน้าได้ดี นะคะเพื่อนๆนะ นะคะเพื่อนๆแต่ละคน มีแนวทางหรือการทำงาน แตกต่างกันไปอยู่สร้างรายได้จากการ ดูคลิปรับโฆษณาให้เพื่อน ทำให้ตัวเองไม่ได้ มีแต่เพื่อนเท่านั้นที่ สร้างจุดนี้ก็สามารถ สร้างให้เขาได้หยิบยื่นให้เขาได้ อืม ทำให้ตัวเองไม่ได้ มีแต่เพื่อนเท่านั้นที่ สร้างจุดนี้ที่ ความคิดของเรานะคะนั่นแหละค่ะแต่ละงานแต่ละชิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ แต่ ของพวกเรา ก็ รับโฆษณาให้เพื่อนได้เยอะเท่าไหร่ รายได้เราก็จะเดินหน้าได้ดี นะคะเพื่อนนะได้ เราผ่านการตั้งค่า ผ่านการสร้างรายได้ทุก แบบไหนคะเพื่อนๆ การให้กำลังใจครีเอเตอร์ทั่วโลก นะคะเพื่อนๆนะของพวกเรา ก็